ว่ากันว่าฝรั่งมาบ้านเราใบไม้ใบเดียวเขาเอาไปวิจัยอะไรได้ตั้งมากมายคนดีของดีในบ้านเราก็มีตั้งเยอะแยะตามมากับโยสิคะ รู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมกับการสูญเสียเม็ดเงินมหาศาลรวมไปถึงเสียโอกาสในการประกอบอาชีพถึงร้อยละ 11.3 หรือมากกว่า 6 ล้านคนต่อปีและยังมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญเมื่อเป็นแล้วก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายเว้นแต่จะทำการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนข้อเทียมซึ่งเสียค่าใช้จ่ายราวหลักแสนบาทเลยทีเดียวค่ะด้วยศักยภาพและความสามารถของนักวิจัยไทยที่ค้นพบความมหัศจรรย์ของสารสกัดเซซามินในงาดำธัญพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารและมีสรรพคุณมาร่วม 5,000 ปีซึ่งเจ้าเม็ดเล็กพลิกโรคนี้นะคะสามารถรักษาอาการข้อเสื่อมโดยที่ไม่มีใครเคยรับรู้มาก่อนและยังสามารถบำบัดได้อีกหลายโรควันนี้โยจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับฮีโร่นักวิจัยของเราผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแพทย์โดยที่ผู้ป่วยไม่เคยรับรู้มาก่อนค่ะ
จากประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับโรคข้อเข่ามากกว่า 15 ปี รองศาสตราจารย์ ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ นักวิจัยไทยดีเด่น ได้สะสมองค์ความรู้ใหม่ๆ ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก และได้จดสิทธิบัตรไปแล้วหลายรายการ ซึ่งผู้นี้คือผู้หนึ่ง ผู้เดียว ผู้ที่ค้นพบสรรพคุณมหัศจรรย์ของสารสกัดเซซามินในงาดำ ที่สามารถรักษาโรคข้อเสื่อม ข้ออักเสบ และโรคอื่นๆได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ
อาจารย์ปรัชญาคะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากรู้จังเลยค่ะว่าเจ้าเซซามีนเนี่ยคืออะไรกันคะ
ครับเซซามีนเนี่ยเป็นสารจัดว่าอยู่ในกลุ่มของลิกแนนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกได้จากเม็ดงา ซึ่งอาจจะเป็นงาดำงาขาวงาแดงก็ได้นะครับ ในงาเม็ดเล็กๆนี้นะครับประกอบไปด้วยโปรตีน 20% ไขมันไม่อิ่มตัว 80% แล้วก็เจ้าเซซามีนซึ่งทำหน้าที่ที่จะช่วยป้องกันตัวเองจากศัตรูพืชนะครับ และยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่างๆ มากมาย รวมทั้งแคลเซียมซึ่งมีสูงกว่านมวัว 3-6 เท่า จากการที่ได้ทำการศึกษาวิจัยทางด้านการวินิจฉัยโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบนะครับ จึงทำมีความคิดว่าเราน่าจะใช้ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยนะครับว่าเราจะมีสารที่จะช่วยในการดูแลรักษาโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบได้ยังไง อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำการศึกษาวิจัยเรื่องงาดำนะครับ จากการศึกษาวิจัยนะครับก็ค้นพบว่าเซซามินในงาเนี่ยมีฤทธิ์ในการเผาผลาญไขมัน ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่สำคัญก็คือช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย เซซามินจากงาเนี่ยสามารถลดการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อม
แล้วเจ้าเซซามีนก็จะทำหน้าที่ยับยั้งสารที่เป็นตัวเร่ง หรือกระตุ้นการทำลายเส้นใยคอลลาเจน และสารชีวโมเลกุลต่างๆ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการอักเสบของข้อและโรคข้อเสื่อมค่ะ การศึกษาวิจัยของดร.ปรัชญาและทีมงาน ทำให้ค้นพบสรรพคุณของเซซามีนว่าสามารถช่วยยับยั้งการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อม ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน และยังได้พบกลไกการทำงานของเซซามีนที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ทุกชนิด และนี่เองค่ะที่ทำให้โลกตระหนักถึงพลานุภาพแห่งการเยียวยาของเซซามิน
อาจารย์เนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจทั้งในด้านการสอนและงานวิจัยค่ะ อาจารย์เนี่ยมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็มีความอดทนในการทำงานค่ะ ผลงานวิจัยของอาจารย์นั้นยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนได้อีกด้วยทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะมีความภูมิใจในตัวของอาจารย์
นอกจากเรื่องงานวิจัยอย่างเงี้ยอาจารย์จะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลนักศึกษาทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะทำให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีความรักในตัวอาจารย์ ยกให้อาจารย์เหมือนเป็นไอดอลของนักศึกษาทุกคนในหน่วยวิจัยแห่งนี้ค่ะ
จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ผ่านการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้จริง และยังได้องค์ความรู้ที่ลึกลงไปในเม็ดงาเม็ดเล็ก ๆ ที่นักวิจัยไทยคนหนึ่ง ได้คิดค้นจนประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชมจากต่างชาติว่าเนี่ยคนเอเชียเลือดไทย ได้รับการยอมรับในระดับเวทีโลก และที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่ามองข้ามความคิดความสามารถของคนไทย ที่ชาวต่างชาติยังต้องหันมาถูกใจ และกดไลค์ให้ไทยแลนด์ค่ะ